ยินดีนำเสนอ ละครเรื่อง วันทอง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 
ตั้งใจดูนะ เอาทุกอย่างลง ไม่งั้นอะระวังโดนยึดนะ ให้เสียงภาษาไทยโดย พันผสม กล่าวถึงนางพิมพิลาไลย พลายแก้วและขุนช้าง ทั้งสามคนเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก โตขึ้นทั้งพลายแก้วและขุนช้างต่างก็หลงรักนางพิมพ์ แต่นางพิมพ์พึงใจให้พลายแก้วมากกว่า ทั้งสองจึงได้แต่งงานกัน แต่อยู่ด้วยกันเพียง2 วัน พลายแก้วก็ต้องนำทัพไปทำศึกที่เชียงใหม่ตามรับสั่งของสมเด็จพระพันวษา ขณะเดียวกันนางพิมพิลาไลยก็ได้ล้มป่วย จนต้องเปลี่ยนชื่อเป็นนางวันทองเพื่อแก้เคล็ด ขุนช้างเมื่อเห็นโอกาสจึงได้ออกอุบายหลอกว่าพลายแก้วตายในสนามรบ และบังคับให้นางวันทองแต่งงานกับตนเอง นางวันทองจึงจำยอมแต่งงานกับขุนช้าง เมื่อพลายแก้วชนะศึกได้รับบรรดาศักดิ์เป็นขุนแผนแสนสถาน ตำแหน่งนายด่านกาญจนบุรี มีนางลาวทอง ทิ้งให้นางวันทองตกเป็นภรรยาของขุนช้างด้วยความจำใจ ขุนแผนเมื่อคิดถึงนางวันทองจึงได้คิดตามหาของวิเศษ3สิ่ง คือ ดาบฟ้าฟื้น กุมารทอง และม้าสีหมอก เมื่อขุนแผนได้ของวิเศษตามที่ตนต้องการแล้ว ก็ลอบขึ้นเรือนขุนช้างเพื่อพานางวันทองไปอยู่ด้วย นางวันทองไม่สามารถขัดขืนได้ จึงต้องยอมไปกับขุนแผน นางวันทองและขุนแผนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ไม่นานนักขุนแผนก็ทิ้งนางวันทองกลับกาญจนบุรี ขุนช้างที่เห็นโอกาสจึงได้ลักพาตัวนางวันทองกลับคืน เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านขุนช้าง นางวันทองก็ได้คลอดบุตรที่ชื่อพลายงาม ขุนช้างเมื่อรู้ว่าพลายงามไม่ใช่ลูกของตนเอง จึงพยายามลวงพลายงามไปฆ่า นางวันทองที่รู้เข้าจึงส่งพลายงามไปอยู่กับขุนแผน เมื่อพลายงามโตขึ้นจึงได้ถวายตัวเข้ารับราชการ และอาสานำทัพไปรบที่เชียงใหม่กับบิดาจนชนะศึก ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นจมื่นไวยวรนาถ พลายงามเมื่อได้เป็นจมื่นไวยวรนาถแล้ว จึงอยากนำนางวันทองที่เป็นมารดากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง หลับซะไอสัตว์ อุ้ยอุ้ยพี่ช้าง พี่ช้างเป็นอะไรอ่ะ อุ้ยพี่ช้างหลับไปได้ยังไงอ่ะ แม่ไปกับฉัน แม่ไปไม่ได้ลูก แม่ต้องอยู่ที่นี่ แม่ต้องอยู่กับขุนช้าง ตอนนี้ฉันมียศมีตำแหน่ง มีเงินทองที่จะเลี้ยงแม่ได้แล้ว แม่จะได้ไม่ต้องจำทุกข์ทรมานกับไอ้ช้างอีกต่อไป
สิ่งที่ลูกกำลังจะทำจะทำให้ลูกเดือดร้อนขึ้นอีก
ถ้าแม่ไม่ไปกับฉัน ฉันจะฆ่ามันทิ้งเสีย เอ้ ฮะเฮ้ยเอ๊ะ เฮ้ยเอาเฮ้ยแม่วันทองหายไปไหนเนี่ยแม่วันทองแม่วันทองอยู่ใต้นี้หรือเปล่าแม่วันทองหายไปไหนเนี่ย แม่จ๋า แม่วันทองแม่วันทองอยู่นี้หรือเปล่าเนี่ย แม่วันทอง เอาแม่วันทองหายไปไหนเนี่ย เอ๊ะหรือว่าจะอยู่ตรงนั้นนะ แม่วันทองอยู่ใต้นี้หรือเปล่าเนี่ยแม่วันทองแม่วันทองอยู่ไหน แม่วันทอง แม่วันทองหลบตรงนั้นทำไม แม่วันทอง แม่วันทองไปไหนแม่วันทองตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ แม่วันทอง แม่วันทองจ๋า แม่วันทองหายไปไหนเนี่ยโอ้มีใครเห็นแม่วันทองบ้างไหม แม่วันทองแม่วันทอง ไอ้สอนไอ้สอนมึงอยู่ไหนไอ้สอนไอ้สอนมีเรื่องโว้ยไอ้สอนไอ้สอน ครบ แม่วันทองหายไป มึงรีบไปตามพวกมา ตามหาแม่วันทองไป โอ๊บ ขุนช้างรู้เข้าจึงถวายฎีกาหวังเอาโทษจมื่นไวยสมเด็จพันวษาจึงทรงเรียกทั้งขุนช้างขุนแผนจมื่นไวยมาไต่สวน
วันทอง เจ้าจะเลือกอยู่กับผู้ใด ระหว่างขุนช้างกับขุนแผน
หม่อมฉันไม่ใคร่จะกลับไปมีชีวิตเช่นเดิมอีก เพราะที่ผ่านมาหม่อมฉันก็ทำตามใจทุกคน แต่ไม่เคยทำให้ใครพอใจได้เลย วันนี้หม่อมฉันจึงตัดสินใจที่จะไม่เลือก เพราะหวังว่ามันจะยุติปัญหาทั้งหมดได้พระเจ้าค่ะ
วันทองที่เอ็งเล่ามาทั้งหมดเนี่ยข้าก็เห็นใจ แต่ที่ผ่านมาขณะเอ็งเลือกอยู่กับคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็ยังไม่ยอม และถ้าวันนี้เอ็งไม่เลือกอยู่กับใครสักคน เอ็งคิดว่ามันจะเลิกยุ่งกับเอ็งได้จริงหรือ ดีไม่ดีอาจจะไม่ใช่แค่สองคนนี้ อาจจะมีผู้ชายคนอื่นเข้ามาวุ่นวาย ปัญหาเนี่ยก็จะหนักไปกว่าเดิม
แล้วมันเป็นความผิดของหม่อมฉันหรือเพคะ
แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้
ฉันยอมสองใจพอรักเธอ
เช่นนั้นเจ้าจะเลือกใคร
ไม่เลือกทั้งสองคนพระเจ้าค่ะ
วันทอง
แม่
เหตุใดเจ้าถึงไม่เลือกใครเลย ทั้งที่ขุนช้างขุนแผนมันก็รักเอง
หม่อมฉันเลือกแล้วพระเจ้าค่ะ ถึงหม่อมฉันจะเป็นหญิง แต่หม่อมฉันก็มีเลือดมีเนื้อ มีชีวิตจิตใจไม่ต่างจากผู้ชาย ผู้หญิงเราควรมีสิทธิเสรีภาพที่จะเลือกการกระทำ หรือไม่กระทำสิ่งใดก็ได้
อย่างนั้นข้าก็ขอตัดสินใจพิพากษาประหารชีวิตเจ้าแม่วันทอง เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างหญิงอื่นอีก
แม่ แม่ภูมิใจที่ลูกแม่เป็นคนดีมีวิชา เป็นที่รักของทุกคน แต่แม่ไม่ใคร่ จะให้ลูกแม่ตกต่ำ กลับไปเถอะลูก
แม่ ไม่น่าเลย แม่ จดจำแต่ด้านที่ดีของแม่ไว้นะ ความรักของแม่จะอยู่กับลูกตลอดไป ส่วนความรักที่ฉันมีให้พี่ ฉันจะพามันติดตัวไปด้วย สิ่งใดที่ฉันกับพี่ทำไม่ดีต่อกัน ขอให้ อโหสิกรรมให้กันด้วยเถอะนะ พี่อโหสิกรรมให้เจ้าวันทอง ขอให้เจ้าพึงจำไว้ทุกอย่างที่พี่ทำ พี่ทำเพราะพี่รักเจ้า ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ความรักของเจ้านำทางพี่เสมอมา
ทวงกันทำไมต่อยทำไมจะต่อยมัน ต่อยดีวะ เอาดีวะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์ เอามัน เอามัน
อ้าวมึงมันไม่เห็นตัวเหรอ
ไอ้เหี้ยโคตรใช่เลย เอา
รักรักรักเออ
ขอบคุณหลายๆเด้อ